อ่าพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้มาสัมภาษณ์คนเลี้ยงควาย เออหลังจากที่เมื่อวานเนาะเราสัมภาษณ์คนเลี้ยงวัว วันนี้มาสัมภาษณ์คนเลี้ยงควาย เออเดี๋ยวเดี๋ยวถาม ถามพ่อเมียนก่อนว่า ระหว่างเลี้ยงควายกับเลี้ยงวัวเนี่ยทำไมพ่อเมียนถึงเลือกเลี้ยงควายทำไมไม่เลี้ยงวัวเหมือนเขา
ก็ก็
เพราะอะไร
ก็เคยเลี้ยงแต่ก่อนแล้วเลี้ยงเลี้ยงควายมัน <laughs> มันออกลูกดี
อืมมันออกลูกดี
เลี้ยงวัวไม่ค่อยมีแต่
เอามันมันออกลูกดียังไงอ่ะมันก็ออกทีละตัวเหมือนกับวัวไม่ใช่บอก
เออได้ทุกปีเนาะเลี้ยงวัวไม่ได้สามสามปีสาม <laughs> สามปีสองตัวอย่างนี้ตัวปีละตัวเลย
แม่นบอก
ปีละตัว
อ๋ออันนี้อันนี้ควายนี่มัน
ออกปีละตัวเลย
ปีต่อปีเลยเหรอวัวก็ไม่ใช่ปีต่อปีบ่
มันแล้วแต่เลี้ยงไม่นี่นะคนอยู่ที่คนเลี้ยง
อืมไม่เห็นเขาว่าเลี้ยงควายมันมันมันยากอ่ะมันต้องเอาลงน้ำเอาอะไรมันมันแม่นบ่หรือยังไงหรือ
เออยาก ยาก มันยากกว่าวัว
อืมแล้วราคาระหว่างวัวกับควายอันไหนมันดีกว่ากัน ตัวไหนมันสูงกว่า
ก็คาคา
ราคาเรื่องราคานะ
ราคามันก็คล้ายๆกัน
ไม่ไอที่เขาขายที่พ่อเมียนเคยขายเนี่ย ตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยกี่ปีแล้วพ่อเมียนเลี้ยงมา
มันก็ มันก็ดีกว่าวัว
อ๋อราคาดีกว่าหน่อยนึง ก็เพราะว่าเพราะมันตัวใหญ่กว่าหน่อยนึงอ่ะเนาะ
ใหญ่กว่าหน่อยหนึ่ง
ใช่ไหม
อืม
อืมอันนี้อันนี้
หน่อยนึง
อันนี้รุ่นรุ่นแต่ผมว่าควายชุดนี้มันเหมือนมันไม่มันตัวมันไม่ใหญ่เหมือนของไอ้คนชื่ออะไรนะ ที่ฟ้าผ่าน่ะ
เขาจะมื่น
มันไม่รู้อะที่ที่ฟ้าผ่าแล้วแกหูหนวกน่ะ
นั่นนี่มื่น
อันนั้นอ่ะผมว่าควายตัวนั้นอ่ะ
เออนี่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นั้นน่ะ แต่อันนี้น่ะ หรือมันยังไม่โตเหรอหรือยังไงหรือมันแค่แบบนี้บ่
มันมันอยู่ที่พันธุ์ด้วยแหละ
ใช่ไหมน้องเพราะว่ามันมีพันธุ์เล็กพันธุ์ใหญ่เนาะควายก่อนเนาะ
พันธุ์ใหญ่นี่เนี่ยเออ ที่พันธุ์ด้วยแหละ
อืม เลี้ยงเลี้ยงมากี่ปีนะของพ่อเมียน ตั้งแต่จำความได้เนี่ยเอาประมาณคร่าวๆกี่ปีเอา
หลายปีแล้วไอ้แบบประมาณ
เลี้ยงควาย ยี่สิบปีได้ไหม
ยี่สิบปีได้อยู่
ไอ้ที่ที่เรื่องทุนนี่คือไม่ต้องพูดถึงเนาะเพราะว่าไม่ได้ซื้อเพราะตอนนี้นะคือค้ากำไรแล้วนะใช่ไหม
อืม อืม
ไม่ไม่ได้ซื้อควายเข้าเลยไม่ได้ซื้อควายเข้ากี่ปีแล้ว
ไม่ได้ซื้อควายมัน
อันนี้เป็นควายพ่อเมียนซื้อเองหรือว่ารับรุ่นต่อต่อต่อมา
ซื้อเองเลย
ซื้อเองสมัยนู้นตัวละกี่บาท
ไปนู้นตัวละประมาณเจ็ดพัน
โอ้ตัวละเจ็ดพัน
อืมตัวนี้ก่อน
อ๋อสมัยนี้ไม่ได้หรอกเนาะ
ไม่ได้
แต่มันมันมันลงเหมือนวัวไหม ราคามันลงเหมือนวัวไหม
ลงเลยลงเหมือนเหมือนวัวเลยจนขึ้นจนลง
อืม มัน
ตอนลงตอนขึ้น
อืมมันมันแล้วแต่คนแล้วแต่คนชอบเนาะ ไม่แล้วพ่อเมียนคิดว่าไอ้ที่เขาขายขายกันเดี๋ยวนี้แถวบ้านเราเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรที่เขาขายขายทิ้งเอาอย่างนี้เอาเหมือนพ่อชัดแล้วกันที่บอกอยากขายอยากขายวัวทิ้งอะเพราะอะไร
แกเหนื่อยเนาะแกแล้ว แกแล้วเหนื่อย
อ๋อเหนื่อยเหนื่อยด้วยขี้เกียจด้วยอะไรจะประมาณนั้น
เออไม่ได้กี่เกียแกเหนื่อยด้วยเลยแกแล้วนะ
อืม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 
แกอยากมีพักบ้างนี่นะ
อืม อันนี้ก็จะไปเอาเอาลงน้ำบ่
ต้องเกี่ยวยาก ลงน้ำ
อืม แต่เห็นเขาว่ามัน มันต้องตัดหญ้าตัดอะไรบ่หรือยังไง
ก็ต้องตัดหญ้าอะไรเหนื่อยตัดหญ้าแหละ
อืมแล้ว
ตัดหญ้า
ปีนี้อัดฟางไว้กี่ก้อนแล้ว ปีนี้
ทีนี้ประมาณสามสิบก้อนโอ้สี่สิบก้อน
อืม อืม
อู้ไม่ไม่พอตัวเกี่ยวหญ้าอีก
ใช่ไหม เอาเอาลองลองแนะนำให้พ่อเมียนแนะนำสำหรับคนที่คิดจะเลี้ยงเลี้ยงควายอ่ะเพราะว่าพ่อเมียนถนัดเลี้ยงควายเนาะเออบ้านเราเนี่ย
โอ้เลี้ยงวัวดีกว่า
ใคร ใครที่จะเลี้ยงน่ะพ่อเมียนเอาลองลองบอกบอกแนะนำบอกเทคนิคหน่อยว่าเลี้ยงควายยังไงเลี้ยงให้มันไปรอดอ่ะพวกเหมือนพ่อเมียนเลี้ยงมายี่สิบสามสิบปีน่ะยังเลี้ยงมาน่ะ
แบบ แบบเลี้ยงควายมันกินหญ้ามัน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 ไม่เลือกนี่นะ
อืมอ๋อมันกินดีกว่าวัว
กินดีกว่าวัวนั่นแหละยิ่งอยากเลี้ยง
อ๋อวัวนี่คือมันมันดมดม
ดมดมบางทีมันก็เออมันก็เดินนี่นะ
หญ้าไหนไม่อร่อยก็ไม่กิน อ๋อควายนี่กินแบบ
อืม
มูมามเลยกินทุกอย่างเลย
มันมาไปเลยมันเออเราไม่ต้องค่อยลำบากเท่าไหร่เกี่ยวหญ้าแบบนั้นมันก็กินได้ควาย
อ๋อ อืม แต่ว่ามันมันจะลำบากตอนที่
ลงน้ำ
ต้องเอาลงน้ำ
เออลงน้ำมันต้องดูแลต้อง ไม่ให้เจอแดดเลย
อืม
แดดร้อนเสร็จเลยแหละ
อืมอืมอืม แล้วแล้วแล้วพอเมียนคิดว่า จากอาชีพเลี้ยงวัวเลี้ยงควายทำนาเนี่ย ในบ้านนอกเราเนี่ย มีอาชีพไหนบ้างที่มันดีกว่านี้ ที่เราทำทำอยู่เนี่ย คิดว่ามีอาชีพไหนที่มันดีกว่านี้ หรือว่ามันไม่มีแล้ว หรือว่ามีแค่นี้แล้ว เอาบ้านนอกเท่าเนี่ยเอาบ้านนอกเราเนี่ย
เออ แค่นี้แหละเนาะ
เนาะ
ไหนไม่อะไรแค่นี้บ้านนอกเราเนาะ
ใช่ไหม มัน มันมันไม่มีอะไรแล้วน่ะ
ก็ต้อง นั่นแหละก็ต้องทำนาแล้วต้องเลี้ยงควายเลี้ยงวัวอยู่แล้ว
ทำนาใช่ไหม ทำนาเสร็จก็หน้านี้ก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ก็มันมีแค่นี้เองนะแม่นบ่ล่ะ
อืม แค่นี้ อืม
เพราะว่าเราไม่มีทุนที่จะไป
ทำเนี่ย นั่นแหละ
นู่นนี่นั่นนะเนาะ
อืม
เออเราก็ บ้านนอกคลองนาเฮาแม่นบ่ล่ะ
อืม
อืมอ่าอ่า
อ่าได้ยัง
แนะนำหน่อยสำหรับ ใครที่มีความตั้งใจว่าจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายที่บ้านนอกหรือว่าอยากกลับมาอยู่บ้านนอก เอาคิดยังไงเอาลองลองให้ข้อคิดสำหรับคนที่คิดจะ ลาออกจากกรุงเทพอย่างเช่นว่า
เลี้ยงวัวแล้วดีกว่าเลี้ยงควายเนาะไม่จัง
เลิกเลิก เลิกทำอาชีพก่อสร้างกีกหมูแล้วอ่ะ คือ อยากมาอยู่บ้านแล้วนะพี่พ่อเมียนคิดยังไงเอาเอาอย่างนี้แล้วกัน
แนะนำให้เลี้ยงวัวดีกว่ามันไม่ค่อยนี่น้ำ
อืมแนะนำให้เลี้ยงวัว
เลี้ยงวัวดีกว่า
อืม แต่เรื่อง เรื่องกำไรขาดทุนนี่ไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องพูดนะ
อืม เลี้ยงไปเรื่อยๆอย่างเดียว
นั่นแหละอันนั้นไม่ไม่ต้องคิด
อืม เพราะว่าถ้าเราไปคิดจุดนั้นนี่ มันจะท้อแท้เพราะว่ากว่ามันจะออกลูกออกหลานมานี่
ท้อแท้
กว่ามันจะประสบความผลสำเร็จเนาะมันต้องใช้ระยะเวลาหลายปีใช่ไหม
เออปีหนึ่ง เออนั่นแหละ
เหมือนเหมือนที่พ่อเมียนเลี้ยงเนี่ยก็ ไม่ได้เลี้ยงแค่ปีสองปีนะ เลี้ยงมายี่สิบสามสิบปีน่ะ ก็อยู่ได้ก็เลี้ยงไปนี่ไปเรื่อย
เคยเลี้ยงอืม
อืมใช่ไหมพ่อเมียนแต่ใครที่คิดจะซื้อปีนี้
อืม
แล้วปีหน้าจะให้มันออกลูกจะให้มันคืนทุนนี่ มันยากเนาะ
อืม
เออ มันยากเพราะว่าอาชีพ ชาวนาชนบทเฮานี่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายมันใช้ระยะเวลาเนาะเออไม่ใช่ว่าทำวันนี้พรุ่งนี้จะได้คืนทุนกำไรเนาะ
ต้องคิดนะ
เออ เนาะ
ต้องคิด
อืม อ่ะโอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้องสำหรับใครที่คิดจะเลี้ยงวัวเออเลี้ยงวัวกับเลี้ยงควายนี่แหละมีแค่สองชนิดนี่แหละเออบ้านนอกเราก็ คิดเอาพี่น้องเออคือ มันเป็นการเลย ลงทุนระยะยาวเออลงทุนระยะยาว คิดซะว่า ดีกว่าดีกว่าเราเอาเงินไปฝากธนาคารพี่น้อง สมมุติว่า เรามีเงินหนึ่งหมื่นเนี่ยเรามีเงินหนึ่งหมื่นเออ เราเอาไปฝากธนาคารไว้ห้าปี พี่น้องคิดว่ามันจะได้ดอกไหมเออเงินหนึ่งหมื่นบาทนะ เอาไปฝากธนาคารไว้ห้าปี คิดว่ามันได้ดอกไหม มันบ่ได้ดอกพี่น้อง มันมีแต่จะเสียน่ะ เพราะว่าอย่างมันต้องเสียค่าบำรุงบัญชีน่ะ ปีละห้าร้อยห้าร้อยน่ะแม่นบ่เออ แล้วดอกหนึ่งหมื่นน่ะ มันบ่ได้เอาไปฝากธนาคาร แต่ถ้าเรามีเงินหนึ่งหมื่นแล้วเราเอามาซื้อวัวเลี้ยง ซื้อควายเลี้ยงน่ะ อย่างสมมุติว่ามีเงินหนึ่งหมื่นน่ะ ซื้อได้หนึ่งตัวอย่างเงี้ย เออ แล้วเรามาเลี้ยงในระยะระยะเวลาห้าปีเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยผมว่ามันออกดอกมันได้ลูกให้เฮาแน่นอน เออ เพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาเบิ่งพี่น้อง เออ พิจารณาดูมันเป็นการลงทุนระยะยาว เออ คิดซะว่าดีกว่าหายใจถิ่มซื่อๆพี่น้อง เออ เพราะว่าเราเกิดมาก็ไม่ได้อยู่แค่ห้าปีสิบปีแม่นบ่เราไม่รู้อนาคตเราจะตายวันไหน แม่นบ่บางคนอยู่ถึงเป็นร้อยปีน่ะ เออแม่นบ่แต่บางคนน่ะโอ้ยยี่สิบสามสิบปีก็ตายแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเฮ็ดไปโลดพี่น้อง เออลงทุนไปเลยแบบเนี้ยเล็กๆน้อยๆพี่น้อง ถือซะว่าเป็นเงินฝากของเรา อ่า แม่นบ่เราก็ฝากกับการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่แหละ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกพี่น้องเล่าสู่กันฟัง อ่า เพื่อเป็นแนวคิดสำหรับใครที่คิดจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายบ้านนอกเรา มันก็ได้แค่นี้แหละพี่น้อง เราจะไปไขว่คว้าทางอื่นมันมันก็ยาก อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับผม